เจ้าพี่เป็นไรเจ้าค่ะ
ท่านท้าวลำไพ ท่านท้าวลำไพ ท่านท้าวลำไพท่านท้าวลำไพ
เฮ้ย อะไร เอะอะโวยวายอะไรข้ากำลังนั่งฌานอยู่ไม่เห็นหรือไงมาทำลายสมาธิข้าทำไม
มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะท่าน
เรื่องอะไร
ท่านน่ะเลิกเข้าฌานได้แล้วมันเกิดเรื่องใหญ่แล้วท่าน
มันมีอะไรก็บอกมาสิ
โอ้ย ก็ท่านชาละวันน่ะไปสู้กับมนุษย์ตนนั้น
ทำไม
บาดเจ็บสาหัสเลือดอาบเลยนะท่าน เดี๋ยวจะให้ข้าไป ทำยังไงดี
จริงเหรอ
จริงสิท่าน
แย่แล้ว
โอ้ย
เอาอย่างนี้พวกเจ้าทั้งหมด ไปผนึกถ้ำแก้วกุมพีแห่งนี้ ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพวกเจ้า แล้วจำไว้ว่า ภายใน3 ราตรีห้ามใครเข้าออกถ้ำนี้เด็ดขาด
ไปสิ
ไป
ไป อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่เข้าใจจริงๆท่านเท้าลำไผ่จะต้องให้เราใช้พลังผนึกปากถ้ำไว้ด้วย
ก็นั่นน่ะสิ นี่ได้แต่ มาผัดกันปิดปากถ้ำแบบเนี้ย วันๆไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
ความจริงแล้ว ถ้ามนุษย์ตนนั้นจะสร้างปัญหาเราขนาดนี้ท่านเท้าลำไผ่น่าจะให้ข้าไปจัดการมันรอดไป ไม่ต้องมามัดระวังอย่างนี้
แต่ก็น่าคิดนะ ขนาดท่านพี่ชลวันเอง ยังเอาตัวเองไม่รอด แล้วนับภาษาอะไร กับเราสองตน จะไปสู้กับมัน
อยากรู้เหมือนกัน ว่าไอ้มนุษย์นั้น มันจะแน่สักแค่ไหน
โอ้ยเจ็บ แม่แมลงวันจ๋าพี่เจ็บตรงนี้จ้า
เป็นยังไงบ้างท่านพี่ตรงนี้เหรอ
โอ้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยโอ
ไหนเจ็บมาก้เลย
ย โอ้ย โอ้ยขนาดนวดอยู่นะเนี่ย มือยังหอมอยู่เลยอ่ะ
เจ็บตรงไหนอีกไหมอ่ะ
โอ้เจ็บข้างล่างอ่ะนวดให้ด้วยโอ้โหเจ้านี้
ตรงไหนอ่ะ
โอ้ย นี่มาล่ะเจ้าตีข้าทำไมเนี่ย
ก็เพราะทั้งหมดเนี้ยเป็นเพราะนางตะเภาทองแต่เพียงผู้เดียว
ก็ถ้าท่านพี่อ่ะไม่ต้องพาตัวมันลงมาก็คงไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้ดอก
งั้นดีล่ะ ข้าวิมาลาจะไปฆ่ามันซะเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยอย่านะวิมาลา
ข้ารู้ ข้าทำผิดต่อพวกเจ้า แต่ก็อย่าไปทำอะไรกับตะเภาทองเลยนะพี่ขอร้อง
โอ้ เป็นถึงขนาดนี้ ยังมีหน้าไปห่วงมันอีก ท่านพี่อะ
นี่อย่าพูดอะไรมากเลยปล่อยให้ท่านพี่พักผ่อนมากๆเถอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะท่านพี่เนาะ
แต่ว่า
น่าอย่าขัดคำสั่งท่านพี่เลย ท่านพี่ว่าก็ทำตามนั้นแหละ
ใช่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 ปาปานวดต่อนวดต่อนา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 นวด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 
เนาะ เนาะเธอ
นวดนวดนวด
เอานวดต่อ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  จ้ะ สบายจังเลย จ้าทางนั้นละจ้ะ จ้ะ
มีความสุขที่สุดเลย
โอ้ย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 
ครั้งนั้น ชาละวัน ผู้ทนงตน ว่าหามีผู้ใด จะสามารถเอาชนะตนเองได้ไหม กลับต้องพ่ายแพ้ให้กับไกรทอง และหนีสมสารกลับไปอย่างบอบช้ำ แต่ด้วยวิสัยแห่งคนพาล อันมีความประมาทเป็นที่ตั้ง ชาละวัน จึงหาได้สำเนียก ในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ เมื่อหนีได้ ก็คิดว่าตนเองนั้นปลอดภัย และใช้ชีวิตด้วยความสุขสนุกสนาน